เพราะการศึกษาเป็นโอกาสของการพัฒนาคุณภาพชีวิต สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ร่วมเปิดโอกาสให้แก่นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในจังหวัดชายแดนใต้ ได้ติวเข้มใน ห้า รายวิชา ในรายการ ติวเตอร์ออนแอร์ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบห้านาฬิกา และ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สนับสนุนโดย โครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ติวเตอร์ออนแอร์ แชร์ความรู้ ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้เรามาติววิชาสังคมกันต่อนะครับในสาระที่สี่ประวัติศาสตร์กับตอนที่ห้า ในสาระประวัติศาสตร์เนี่ยจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างมากและเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าสืบเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระเทพนะครับที่อยากให้นักศึกษาไทยเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องประวัติศาสตร์ของไทยแล้วก็ประวัติศาสตร์ของโลกจึงทำให้เนื้อหาในเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยมีค่อนข้างมากเราจึงแบ่งเป็นทั้งหมดหกตอนด้วยกันแล้วก็ไปลดเนื้อหาในภูมิศาสตร์ให้เหลือแค่สองตอนนะครับวันนี้เรามาต่อกันในสาระประวัติศาสตร์ตอนที่ห้าเราจะเรียนในเรื่องของประวัติศาสตร์ตะวันออกและประวัติศาสตร์ตะวันตกนะครับประวัติศาสตร์ตะวันออกเริ่มจากประเทศแรกประเทศจีนมีการปฏิวัติสองครั้งด้วยกันครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในคริสตศักราชที่หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเป็นประชาธิปไตยโดยซุนยัตเซนนะครับส่วนครั้งที่สองในปีหนึ่งเก้าสี่เก้าเป็นคอมมิวนิสต์โดยเหมาเจ๋อตุงนี่คือการปฏิวัติสองครั้งในประเทศจีนถ้าถามว่าราชวงศ์ในประเทศจีนมีอะไรบ้างน้องท่องได้ไหมครับจำได้ไหมให้น้องๆท่องง่ายๆสั้นๆว่าฉางโจวฉินฮั่นถังซุ่งหยวนมิงฉิงนะครับนี่คือราชวงศ์จีนมีทั้งหมดฉางโจวฉินฮั่นถังซุ่งแล้วก็หยวนหมิงชิงมีทั้งหมดเก้าราชวงศ์นะครับราชวงศ์แรกก็จะเป็นราชวงศ์ชางอย่างที่เราได้ท่องไปส่วนหยวนเนี่ยเป็นพวกมองโกลแล้วก็ราชวงศ์สุดท้ายก็คือราชวงศ์ฉิงที่เราเคยได้ยินคำว่าสูสีไทเฮาใช่ไหมครับอ่าอยู่ในราชวงศ์ฉิงเป็นตระกูลแมนจูนั่นเองอ่าอีกครั้งหนึ่งให้น้องๆท่องราชวงศ์จีนฉางโจวฉินฮั่นถังซุ่งหยวนหมิงชิงนั่นเองนะครับนี่คือราชวงศ์จีนต่อไปเราไปดูประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแต่เดิมโชกุนมีอำนาจต่อมาก็เกิดการปฏิรูปเมจิจักรพรรดิกลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เกิดการพัฒนาประเทศจนรุ่งเรืองมากจนได้รับชัยชนะจากการรบกับประเทศรัสเซีย ส่งผลให้ทั้งเอเชียเนี่ยเกิดพลังชาตินิยมต่อสู้กับตะวันตก แต่ก็แพ้สงครามโลกครั้งที่สองทำให้โดนอเมริกาเนี่ยคุมประเทศญี่ปุ่นไม่ให้มีกองทัพทหารเลยในช่วงหลังที่จากหลังจากแพ้สงครามโลกครั้งที่สองแต่ก็เป็นผลดีของญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นจะได้ไม่เอาเงินเนี่ยไปทุ่มงบประมาณให้กับความมั่นคงของประเทศ จนทำให้เอาเงินส่วนที่จะไปทุ่มให้กับความมั่นคงของประเทศเนี่ยมาพัฒนาประเทศจนฟื้นตัวได้เร็วแล้วก็มีเศรษฐกิจที่มั่นคงและแข็งแรงจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ ต่อไปประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียเนี่ยเกิดขบวนการชาตินิยมเรียกร้องเอกราชโดยมหาตมะคานธีโดยใช้หลักสัตยาเคราะห์กับอหิงสาก็คือแนวสงบนิ่งนั่นเอง เมื่อกี้เราท่องราชวงศ์จีนไปแล้วทีนี้เรามาจากราชวงศ์อินเดีย ราชวงศ์อินเดียมีหมดสี่ราชวงศ์ให้น้องๆจำง่ายๆว่าเมากูตะคุบหมดนะครับ เมากูตะคุบหมด ราชวงศ์แรกราชวงศ์เมาก็คือเมาริยะ ต่อมาราชวงศ์กูก็คือกุสานะ ราชวงศ์ที่สามราชวงศ์ตะคุบก็คือคุปตะ แล้วก็ราชวงศ์สุดท้ายราชวงศ์ที่สี่หมดก็คือโมกุลนั่นเอง หลังจากที่ ราชวงศ์สุดท้ายราชวงศ์โมกุลก็เกิดการเข้ายึดครองโดยอังกฤษนะครับ แล้วก็มีการเรียกร้องเอกราชอย่างที่บอกไปโดยท่านมหาตมะคานธีนั่นเอง นี่คือประวัติศาสตร์ตะวันออก อย่างสรุปต่อไปเรามาดูประวัติศาสตร์ตะวันตกกันต่อนะครับ ประวัติตะวันตกเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ยุคแรกก็คือยุคโบราณ เป็นยุคแห่งการสร้างอารยธรรม ได้แก่ยุคเมโสโปเตเมีย ถ้าเกิดว่าพูดถึงเมโสโปเตเมียก็จะมีหลายชนกลุ่มด้วยกันนะครับ อย่างกลุ่มแรกจะเป็นพวกบาบิโลเนียน ซูเมเรียน หรือว่าเปเซีย มีสิ่งที่ บ่งบอกได้ถึงยุคเมโสโปเตเมียคือแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งลักษณะของชาวซูเมเรียนเนี่ย ที่หลักๆเลยก็คือจะมีวิหาร มีอักษรคูนิฟอร์ม มีมหากาพย์แล้วก็มีคณิตศาสตร์ที่จะเน้นใน ชนของซูเมเรียนนะครับ ก็มีอีกสูตรหนึ่งให้น้องๆท่องไว้ถ้า เขาถามถึงซูเมเรียนก็ให้น้องๆท่องไว้ว่า กูฟอร์มกาเลก กูฟอร์มกาเลกกูก็คือวิหารซิกูเรต ฟอร์มก็คืออักษรคูนิฟอร์ม กาก็คือมหากาพย์กิลกาเมสและสุดท้ายเลขก็คือคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับ ส่วนยุคต่อมาก็จะเป็นยุคของอียิปต์มีฟาโรห์แล้วก็แม่น้ำไนล์ หลังจากนั้นก็เป็นยุคของกรีกและก็โรมัน เมื่อหมดยุคของกรีกและยุคโรมันก็มาเป็นยุคกลาง เป็นยุคที่ถูกครอบงำโดยศาสนจักร เกิดระบบศักดิศักดินาสวามิภักดิ์หรือว่าระบบฟิวดัลนั่นเอง เริ่มตั้งแต่โรมันล่มสลายประมาณคริสตศตวรรษที่ ห้า นะครับ ประมาณคศประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ย เมื่อโรมันสลายก็เกิดยุคกลางขึ้นมา หลังจากยุคกลางก็จะเป็นยุคศิลปะฟื้นฟูวิทยาการหรือว่าเรเนซองส์นั่นเอง เป็นการกลับมาของอารยธรรมกรีกและโรมันอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการประดิษฐ์แท่นพิมพ์ดีด โดยท่านโยฮันกูเตนเนสเบิร์กนั่นเอง เป็นผู้ ประดิษฐ์แท่นพิมพ์ แล้วก็มีการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการในสมัยกรีกและโรมันที่เคยยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้งหนึ่งเรียกว่ายุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการหรือว่าเรเนซองส์นั่นเอง หลังจากนั้นก็จะเป็นยุคใหม่ เป็นยุคแห่งการรู้แจ้ง หลุดพ้นจากการครอบงำของศาสนจักร สนใจตัวเองแล้วก็สิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ การปฏิวัติวิทยาศาสตร์เนี่ยเริ่มโดยนิโคลัสคอเปอร์นิคัสที่ค้นพบระบบสุริยะจักรวาล ในการปฏิวัติเกษตรกรรมก็เป็นการเปลี่ยนระบบนาจากนาเปิดมาเป็นนาปิด นาเปิดก็คือเปิดนาทิ้งไว้ นาปิดก็จะมีการล้อมรั้วรวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีต่างๆในการนำมา ผลิต ที่นานะครับ ก็เลยเป็นนาปิดจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติเกษตรกรรมนั่นเอง ต่อมามีการปฏิวัติอุตสาหกรรมระยะที่สอง โดยการใช้พลังงานจากก๊าซ น้ำมัน ไฟฟ้า ทำให้เกิดชนชั้นนายทุน กรรมกร เกิดลัทธิเสรีนิยม สังคมนิยม และก็จักรวรรดินิยมนั่นเอง ถ้าถามว่านักคิดประชาธิปไตย คือใครที่เป็นบิดาแห่งประชาธิปไตยเลยก็ต้องตอบว่ามองเตสกิเออร์ แต่ก็ยังมีคนอื่นที่ร่วมด้วยช่วยกันคิดให้เกิดประชาธิปไตยที่หลักๆหรือว่าเด่นๆก็จึงจะมีฮอบล็อกนะครับ แล้วก็วอลแตร์รุสโซอีกคนหนึ่ง อ่า การปฏิวัติเป็นประชาธิปไตย เป็นการปฏิวัติอันรุ่งโรจน์ในอังกฤษ โดยเริ่มในอังกฤษก่อนเลย ทำให้เกิดสงครามประกาศอิสรภาพในอเมริกาตามมาด้วยการปฏิวัติในฝรั่งเศสตามมานั่นเอง นี่คือบทสรุปหรือว่าเหตุการณ์เด่นๆที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ตะวันออกแล้วก็ประวัติศาสตร์ตะวันตกนะครับ อีกนิดนึงถ้าเกิดว่าเราจะ คำนวณว่าพศนี้คริสเอ่อคริสตศตวรรษคริสคริสตศักราชเนี่ยอยู่ในคริสตคริสตคริสตศตวรรษที่เท่าไหร่ วิธีการคำนวณให้น้องๆนำสอง ตัวเลขสองหลักของคริสตศักราชนั้นๆน่ะ แล้วก็เอามาบวกอีกหนึ่ง สมมุติว่า การปฏิวัติในประเทศจีนครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในปีไหนครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มีได้ทั้งหมดสี่ตัวใช่ไหมให้เอาสองตัวแรกก็คือเลขหนึ่ง กับเลขเก้าเนี่ยเป็นสิบเก้าแล้วก็บวกอีกหนึ่งเป็นยี่สิบแสดงว่าการปฏิวัติจีนครั้งแรกที่เกิดในคศหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ใน คริสตศตวรรษที่ ยี่สิบนั่นเองนี่คือวิธีการ คิดหาว่าอยู่ในคริสต ศตวรรษที่เท่าไหร่นะครับเหมือนในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้คศสองศูนย์หนึ่งสาม ถามว่าเราอยู่ในคริสตศตวรรษที่เท่าไหร่คำตอบก็คือสองศูนย์หนึ่งสามเอาสองตัวแรกก็คือสองศูนย์บวกด้วยหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ในคริสตศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ คาบที่แล้วเราได้เรียนประวัติศาสตร์ไทยไปแล้วคาบนี้เรามาเรียนประวัติศาสตร์ตะวันออกแล้วทีนี้จะขอเปรียบเทียบให้น้องๆเห็นได้ชัดเจนหรือว่าเป็นรูปธรรม มากขึ้นนะครับน้องๆอาจจะจดตามเข้าไปก็ได้เพราะว่านี้ มีประโยชน์แล้วก็สำคัญนะครับเอาเรามาดูฝั่งซ้ายให้เป็นประเทศไทยฝั่งขวาให้เป็นประวัติศาสตร์โลกตะวันตก ประเทศไทยเริ่มจากยุคสุโขทัยก็คือหนึ่งเจ็ดเก้าสองใช่ไหมตรงกับคศที่หนึ่งสองสี่เก้าเพราะฉะนั้นในยุคสุโขทัยถ้าถามถึงในยุคในยุคของโลกตะวันตกก็จะเป็นสมัยกลางประมาณคริสตศตวรรษที่สิบสาม ของไทยสมัยอยุธยาเริ่มพศหนึ่งแปดเก้าสาม ถึงสองสามหนึ่งศูนย์ก็จะตกอยู่ในคริสตศักราชที่หนึ่งสามห้าศูนย์ ถึงหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดให้เอาห้าสี่สามมาลบกับพศใช่ไหมครับจะได้คริสตศักราชก็จะตกอยู่ในประมาณศตวรรษที่สิบสี่ถึงศตวรรษที่สิบแปดเมื่อเทียบกับในโลกตะวันตกแล้วก็จะเป็นสมัยกลางใน สมัยกลางศตวรรษที่สิบสี่นะครับโดยมีเหตุการณ์สำคัญก็คือในศตวรรษที่ห้ามีการ ค้นพบเป็น Age of Discovery นะครับเป็นยุคแห่งการค้นพบเกิดลัทธิพาณิชยนิยมนี่ก็เกิดในศตวรรษที่สิบห้ารวมไปถึงการ ปฏิวัติอุตสาหกรรมด้วยก็เกิดในหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ว่าคริสตศตวรรษที่สิบแปดนั่นเอง ต่อมามาดูสมัยธนบุรีในประเทศไทยเกิดตั้งแต่พศสองสามหนึ่งศูนย์ถึงสองสามสองห้าเมื่อเทียบเป็นคริสตศักราชก็เท่ากับหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดถึงหนึ่งเจ็ดแปดสอง ในสมัยที่ประเทศไทยเป็นยุคธนบุรีเนี่ยโลกตะวันออกก็โลกตะวันตกก็จะเป็นลัทธิเสรีนิยมหนึ่งเจ็ดเจ็ดหก กับการปฏิวัติสหรัฐอเมริกาก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกเหมือนกัน อ่า ทีนี้ยุคสุดท้ายของไทยยุครัตนโกสินทร์ก็เริ่มตั้งแต่สองส สามสองห้า ต้นมา ก็จะมีการปฏิวัติฝรั่งเศสในโลกของในโลกตะวันออก ปฏิวัติฝรั่งเศสเมื่อปี หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นี่จำง่ายนิดนึง ถ้าเขาถามในเรื่องของการปฏิวัติฝรั่งเศส ปีคศหนึ่งเจ็ดแปดเก้า เลขสวยเลยใช่ไหมครับ รวมไปถึงการเกิดลัทธิสังคมนิยมประมาณปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า และลัทธิจักรวรรดินิยมและคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า เช่นกัน ไปเรามาลองทำแนวตัวอย่างข้อสอบกันดูนะครับ ข้อหนึ่งถามว่าถ้าจะดูศิลปะแบบโกธิก จะดูได้จากสถาปัตยกรรมใดต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง วิหารพาเทนอนและวิหารแพนธีออน ข้อสอง วิหารนอตเทอร์ดามแล้วก็วิหารออตเวโต ข้อสาม พระราชวังแวร์ซายและพระราชวังลูฟร์ ข้อสี่ วิหารเซนต์ปีเตอร์แล้วก็วิหารซานตาโซเนีย ศิลปะแบบโกธิกน้องๆจะสามารถดูได้จาก choice ข้อไหน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ครับ ศิลปะแบบโกธิกเนี่ยเป็นหนึ่งในรูปแบบศิลปะสมัยกลาง ซึ่งมีลักษณะพิเศษเนี่ยจะมีประตูหรือว่าหน้าต่างจะเป็นรูปโค้งแหลม ขนาดกว้างแสงสว่างสามารถลอดผ่านได้ ประดับประดาไปด้วยกระจกตามกำแพงต่างๆ มองดูแล้วก็เพรียวมากแล้วก็สวยงามมาก นี่คือศิลปะแบบโกธิก ส่วนศิลปะอีกอย่างหนึ่งในสมัยกลางก็คือศิลปะแบบ แบบไหนครับ แบบเรเนซองส์นั่นเอง อ่าน้องๆจะตอบข้อไหนที่เป็นแบบโกธิก เรามาดูข้อสามก่อนละกัน ข้อสามพระราชวังแวร์ซายเป็นแบบไหนครับ เป็นแบบบาโรก เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดแน่ๆ ส่วนพระราชวังลูฟเนี่ย จริงๆไม่ใช่พระราชวังลูฟใช่ไหม เขาหลอกเราข้อนี้ จริงๆมันเป็นแค่พิพิธภัณฑ์ลูฟนะครับ ข้อสามตัดไปเหลือข้อหนึ่ง สอง และสี่ ข้อสี่ วิหารเซนต์ปีเตอร์และวิหารซานตาโซเนียเนี่ยเป็นแบบเรเนซองส์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อสอง ข้อสี่ก็เลยผิด เหลือหนึ่งกับสอง คำตอบที่เป็นศิลปะแบบโกธิกนั่นก็คือข้อสอง วิหารนอตเทอร์ดามแล้วก็วิหารออสเวียโตนะครับ เป็นศิลปกรรมเด่นมากในยุคกลางแบบโกธิก วิหารนอตเทอร์เดมเนี่ยจะอยู่ในประเทศฝรั่งเศส ส่วนวิหารออสเวียโตอยู่ในประเทศอิตาลีนะครับ ข้อหนึ่ง วิหารพาเทนอนเนี่ยเป็นศิลปะแบบกรีก และวิหารแพนธีออนก็เป็นศิลปะแบบโรมันซึ่งเกิดตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนะครับ ข้อหนึ่งก็เลยตอบข้อสอง วิหารนอตเทอร์ดามแล้วก็วิหารออเวียโตสเป็นศิลปะแบบโกธิกนั่นเอง ข้อสอง ผู้ใดวางรากฐานไว้ให้แก่ความก้าวหน้าทางการสื่อสารและคมนาคม หนึ่ง แซมูเอล มอสและเจมส์วัตต์ สอง อับราฮัม ดาร์บี้และโรเบิร์ต ฟูลตัน สาม ชาลส์ เทาซันและพี่น้องตระกูลไรท์ สี่ ริชาร์ด อาร์คไลท์และจอห์น สตีเฟนครับ เขาถามว่าผู้ใดที่วางรากฐานให้แก่ความก้าวหน้าทางการสื่อสารและคมนาคม เรามาดูข้อสี่ ข้อสี่ ริชาร์ด อาร์คไรท์เนี่ย เป็นผู้คิดค้นในเรื่องของเครื่องทอผ้าเกี่ยวไหมการสื่อสารและคมนาคมไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นข้อสี่ตัดไป ส่วน จอร์จ สตีเฟนสันเนี่ยเป็นผู้คิดค้นในเรื่องของ รถไฟนั่นเอง เพราะฉะนั้นเกี่ยวแต่ริชาร์ด อาร์คไรท์ไม่ใช่แล้วเป็นเครื่องทอผ้าข้อสี่ก็ตัดไป ข้อสาม ชาลส์ ทาวเซนเนี่ยเป็นผู้ ริเริ่มหรือว่าคิดค้นในเรื่องของการ ปลูกพืชหมุนเวียนก็สามก็ผิด ส่วนพี่น้องตระกูลไรท์ก็เครื่องบินก็เกี่ยวกับการสื่อสารและคมนาคม เหลือหนึ่งกับสองครับน้องๆตอบข้อไหนเป็นผู้วางรากฐานให้แก่ความก้าวหน้าทางการสื่อสารและคมนาคมคำตอบก็คือข้อหนึ่ง แซมมูเอล มอร์สเป็นผู้คิดค้นโทรเลขเท่ากับการสื่อสารนั่นเอง แต่ทุกวันนี้โทรเลขก็ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็เจมส์วัตต์ก็คือเป็นการประดิษฐ์เครื่องจักรไอน้ำมีผลทำให้เกิดรถไฟไอน้ำสายแรก วิ่งระหว่างเมืองลิเวอร์พูลและก็เมืองแมนเชส เตอร์นะครับในประเทศอังกฤษเราเรียกยุคนี้ว่ายุคม้าเหล็ก สร้างความก้าวหน้าในการคมนาคมเป็นอย่างมาก ข้อสองผิดตรงไหนโรเบิร์ตฟุตตันเนี่ยเป็นผู้คิดค้นเรือกลไฟก็ยังอยู่ในการสื่อสารและคมนาคมแต่ผิดตรงอับราฮัมดาร์บี้เป็นผู้คิดค้นผู้หลอมถ่านให้เป็นเหล็กนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับการสื่อสารและการคมนาคมข้อสองเลยตอบข้อหนึ่งแซมูเอลมอสและก็เจมส์วัตต์นั่นเองเป็นผู้คิดค้นทางการสื่อสารและคมนาคมนะครับ ข้อสามข้อใดไม่ใช่ผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรม หนึ่ง การค้นพบเส้นทางเดินเรือมายังโลกตะวันออก สอง การปฏิวัติประชาธิปไตยของชนชั้นกลาง สาม การปฏิวัติของชนชั้นกรรมาชีพ สี่ การเกิดสังคมเมือง ในคริสตศตวรรษที่ สิบสาม ถึงคริสตศตวรรษที่ สิบหก เนี่ยเป็นยุคของเรเนซองส์ พอเกิดยุคของเรเนซองส์ก็คือมีคนเนี่ยเกิดความรู้อะไรมากขึ้น จึงเกิดการสำรวจเส้นทางเดินเรือในศตวรรษที่ สิบห้า ถึงศตวรรษที่ เจ็ด จึงเป็นยุคของการค้นพบ Age of Discovery เพราะฉะนั้น เขาถามข้อใดไม่ใช่ผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรม ถามว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิดขึ้นในศตวรรษที่เท่าไหร่ครับ ศตวรรษที่ สิบแปด ส่วนการค้นพบเส้นทางเดินเรือมายังโลกตะวันออกเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ในยุคของเรเนซองส์แล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือข้อหนึ่งไม่ใช่ผลแน่นอน เพราะว่าเป็นไง เกิดก่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรม นั่นเอง เรามาดูข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ทำไมถึงเป็นผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรม ข้อสอง การปฏิวัติประชาธิปไตยของชนชั้นกลางเป็นผลมาจากการปฏิวัติอุตสาหกรรม เพราะว่าทำให้เกิดการขยายตัวของชนชั้นกลางนั่นเอง โดยเฉพาะกลุ่มนายทุนที่เริ่มไม่พอใจกษัตริย์ที่มีการขัดขวางผลประโยชน์ของกลุ่มตัวเอง จึง ทำให้เกิดการปฏิวัติประชาธิปไตยของชนชั้นกลางนั่นเอง ส่วนข้อสาม การปฏิวัติของชนชั้นกรรมชีพ กรรมชีพก็คือกรรมกรนั่นเอง ก็เกิดจากผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรมเช่นกัน ที่ทำให้เกิดกรรมกรขึ้นมา และข้อสี่ การเกิดสังคมเมือง การปฏิวัติอุตสาหกรรมก็ทำให้เกิดโรงงาน เมื่อมีโรงงานก็เกิดการขยายตัวของสังคมเมือง เพราะฉะนั้นข้อสอง สาม สี่ ก็เลยเป็นผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรม เขาบอกว่าในยุคคริสตศตวรรษที่ สิบแปด ที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยทำให้ประเทศ ในโลกตะวันออกเนี่ยมาเจอแล้วก็ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบห้า ถึงคริสตศตวรรษที่ สิบหก เนี่ยมีการเอาวัตถุดิบ ต่างๆจากที่ไปค้นพบมาเนี่ยมาป้อนให้กับโรงงานเมื่อเกิดโรงงานอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เอาไว้เป็นแหล่งระบาย เอาไว้เป็นแหล่งตลาดระบายของของตัวเองด้วย นี่คือผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ ข้อสี่ ข้อมูลเกี่ยวกับอินเดียหลังได้รับเอกราชข้อใดไม่ถูกต้อง หนึ่ง อินเดียแบ่งแยกเป็นสองประเทศ สอง อินเดียดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบเป็นกลาง สาม อินเดียเป็นประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลก สี่ อินเดียปกครองประเทศในระบบสังคมนิยม ข้อนี้ถ้าเราดูเผินๆเนี่ยจะแบบถูกหมดทุกข้อเลยใช่ไหมแต่มีข้อหนึ่งที่ไม่ถูกต้องน้องดูให้ดีว่าน้องๆจะตอบข้อไหน หนึ่ง สอง สาม และสี่ หลังจากที่อินเดียได้เอกราชในคริสตคริสตศักราชที่ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด แล้วเนี่ย ข้อแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือแบ่งเป็นสองประเทศด้วยเรื่องความต่างของศาสนา ศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็จะเป็นประเทศ อินเดีย แล้วก็ศาสนาอิสลามก็จะเป็นประเทศ ปากีสถาน เพราะฉะนั้น choice ข้อไหนที่ตัดทิ้งไปได้เลย choice ข้อหนึ่งอินเดียแบ่งแยกเป็นสองประเทศเนี่ยถูกนะครับ หลังจากที่อินเดียได้รับเอกราช บางคนอาจจะเถียงว่า เอ๊ะ เราไม่ใช่สามประเทศหรออาจารย์ หรือว่าพี่ๆอย่างเงี้ย เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยยังไม่เกิดประเทศบังกลาเทศขึ้นมา ก็เลยจึงเป็นแค่สองประเทศ choice ข้อหนึ่งก็เลยถูกต้อง สิ่งที่สองที่เกิดหลังจากการอินเดียได้รับเอกราชก็จะเป็นประเทศประชา เป็นประเทศที่ประชาชนมีจำนวนมากที่สุดว่ามีประชากรมากนั่นเอง รองจากประเทศจีน แต่ว่าประเทศจีนเป็นประเทศยังไง การเมืองการปกครองใช้ระบอบคอมมิวนิสต์จึงส่งผลให้ประเทศอินเดียเนี่ยเป็นประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลก choice ข้อสามก็ถูกต้องเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เกิดต่อหลังจากอินเดียได้รับเอกราชก็คือใช้ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมของกลุ่มโลกที่สาม ใช้ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมแต่เป็น ประเทศที่ปกครองโดยประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือช้อยข้อที่ สี่ อินเดียปกครองประเทศในระบบสังคมนิยม อินเดียเนี่ย ปกครองประเทศในระบบประชาธิปไตยแต่ใช้ระบบเศรษฐกิจในการปกครองเป็นระบบสังคมนิยมเพราะฉะนั้นช้อยข้อสี่เนี่ยผิด ถ้าเราอ่านเผลอๆใช่ไหมอินเดียปกครองประเทศในระบบสังคมนิยมอาจจะแบบคิดว่าถูกก็ได้ฉะนั้นอ่านดีๆนะครับ และข้อสุดท้ายที่เกิดขึ้นหลังจากอินเดียได้รับเอกราชก็คือเป็นแกนนำของกลุ่มโลกที่สามก็คือโลกที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนั่นเองดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบเป็นกลางเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มไม่ฝักฝ่ายใดหรือว่ามีตัวย่อว่านาม เอ็น เอ เอ็ม นะครับโดยมีสี่บุคคลที่เป็นผู้ก่อตั้งด้วยกันก็คือนายกเนรูของประเทศอินเดียจอมพลตีโตของยูโกสลาเวียประธานาธิบดียัสเซอร์ของอียิปต์แล้วก็ประธานาธิบดีซูการโนของ อินโดนีเซียนี่คือสี่บุคคลที่ร่วมก่อตั้ง ประเทศโลกที่สามที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดในการดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบเป็นกลางนั่นเองนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายถามว่าการปฏิวัติใหญ่ของฝรั่งเศสอาจหลีกเลี่ยงได้ด้วยเงื่อนไขข้อใดมากที่สุด การให้สิทธิแก่การให้สิทธิแก่ฐานันดรทั้งสามให้ได้เข้าร่วมประชุมกันตั้งแต่เริ่มแรก สอง พระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกทรงยินยอมเสด็จกลับมาประทับยังกรุงปารีสตามคำเรียกร้องของประชาชน สาม ประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ความอยุติธรรมทางสังคมและขาด ขันติธรรมทางศาสนา สี่ ฐานันดรคนที่หนึ่งและคนที่สองสนับสนุนให้มีการปรับปรุงระบบการจัดเก็บภาษี เขาถามว่าถ้าเกิดว่าจะไม่เกิดการปฏิวัติใหญ่ของฝรั่งเศสเนี่ยข้อช้อยข้อไหนน่าจะเป็นเหตุผลที่ดีที่สุดที่ทำให้ไม่เกิดการปฏิวัติในฝรั่งเศส การให้สิทธิ์แก่ฐานันดรทั้งสามไม่ได้เข้าร่วมประชุมกันตั้งแต่แรกในช้อยข้อหนึ่งเนี่ยผิดเพราะว่าทั้งทั้งสามทั้งฐานันดรทั้งสามคนเนี่ยได้เข้าร่วมประชุมตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นข้อข้อหนึ่งผิดนะครับช้อยที่สองพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกทรงยินยินยอมเสด็จกลับมาประทับยังกรุงปารีสตามคำเรียกร้องของประชาชนก็ผิดเหมือนกันเพราะว่าสมัยที่เกิดการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ย พระมหากษัตริย์หรือว่าพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกเนี่ยอยู่ในกรุงปารีสอยู่แล้วนะครับ ข้อสองก็เลยผิดข้อสามสามารถประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ความอยุติธรรมทางสังคมและขาดขันติธรรมทางศาสนาก็คือไม่เกี่ยวกับ ศาสนาเลยนะครับเรื่องการปฏิวัติใหญ่ของฝรั่งเศสข้อสามก็เลยผิดเหนือข้อสี่เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดหรือว่าเป็นเงื่อนไขที่ มีอิทธิพลมากที่สุดในการที่จะหลีกเลี่ยงการปฏิวัติในฝรั่งเศสนั่นก็คือการที่ฐานันดรคนที่หนึ่งและคนที่สองสนับสนุนให้มีการปรับปรุงระบบการจัดเก็บภาษีเพราะว่า การปฏิวัติใหญ่ในฝรั่งเศสเนี่ยเกิดขึ้นจากที่ฐานันดรคนที่สามถูกกดขี่ภายใต้ระบบเก่าก็เลยเกิดการไม่ยอมทำให้มีการปฏิวัติในฝรั่งเศสเกิดขึ้น ทั้งนี้เนี่ยถ้าหากว่าฐานันดรคนที่หนึ่งซึ่งเป็นพระและฐานันดรคนที่สองที่เป็นขุนนางยอมให้มีการปรับปรุงระบบการจัดเก็บภาษีด้วยการที่ตัวเองเนี่ยยอมเสียบ้างไม่ใช่ปล่อยให้เป็นภาระหน้าที่ของฐานันดรคนที่สามซึ่งเป็นสามัญชนอย่างเดียวแล้ว การปฏิวัติใหญ่ของฝรั่งเศสก็อาจจะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ อ่านี้เราก็จบไปกับแบบทดสอบห้าข้อ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับน้องๆพอจะเข้าใจกันไหมทำได้กันบ้างไหมครับอ่าให้น้องๆตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนหรือว่าพยายามไปด้วยนะครับเพื่อความเข้าใจแล้วก็ได้ประโยชน์แก่ตัวเราเองในเรื่องของประวัติศาสตร์และ ในเรื่องของประวัติศาสตร์วันนี้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
รายการติวเตอร์ออนแอร์สนับสนุนโดยโครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์สร้างสรรค์รายการ ติดตามรับฟังรายการนี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาและ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันจันทร์ติวเข้มวิชาภาษาไทย วันอังคารติวเข้มวิชาสังคมศึกษา วันพุธติวเข้มวิชาวิทยาศาสตร์ วันพฤหัสบดีติวเข้มวิชาคณิตศาสตร์ และวันศุกร์ติวเข้มวิชาภาษาอังกฤษ ติวเตอร์ออนแอร์แชร์ความรู้ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้